สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องบุญนําทางอาจารย์อ๋อนชาแนลนะคะ วันนี้เรามาต่อนะคะในส่วนของจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ที่ วันจะมาต่อว่านะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำนะคะทำบุญยังไงนะคะ เพื่อให้มีโชคนะคะในการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ ถูกหวยรวยเบอร์เนี่ยนะคะ นอกจากที่ให้ ต่อจากที่แล้วใช่ไหมคะ นอกจากให้ทำบุญใช่ไหมคะ ถวายอะไรต่างๆเสร็จแล้วที่กล่าวในคลิป ที่แล้วใช่ไหม ย้อนไปดูนะคะ ในส่วนหนึ่งนะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ทำบุญตักบาตรนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ และ นอกจาก ที่กล่าวไปนะคะ บุญที่จะทำให้เรามีโชคง่ายๆนะคะ คือการทำทานกับเพื่อนๆนะคะ การให้ทานนะคะ แก่คนยากไร้นะคะ เด็ก พิการ คนแก่ คนไร้บ้านนะคะ ขอทานตามตลาดนัด ทั่วไปเนี่ยเราสามารถให้ได้เลยนะคะ และ ทุกๆบุญนะคะ ที่เราทำโดยที่เราไม่ได้เตรียมการมาก่อน บุญทุกบุญนะคะ ที่ทำโดยที่เราไม่ได้เตรียมการมาก่อน เป็นบ่อเกิดแห่งการที่จะทำให้ มีโชคค่ะเพื่อนๆ ถูกหวยรวยเบอร์ในงวดนั้นๆค่ะนะคะ ในการนะคะทำทานตัวนี้ใช่ไหมคะ ในการที่เราให้ขอทานให้คนแก่นี่นะคะ คนไร้บ้านคนจรต่างๆนี่นะคะ เราช่วยปุ๊บนะคะ จะ อานิสงส์นั้นจะย้อนกลับหาเราทันที นะคะ แต่ถ้าจะดีมากๆ ให้เพื่อนๆทำบ่อยๆนะคะ ตัวนี้จะทำให้มีโชคลาภตั้งแต่ก้อนเล็กนะคะ จนไปหาก้อนใหญ่จากหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้าน นะคะ ในส่วนนี้เห็นผลแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะคะ ในส่วนของชีวิตเรานะคะ ที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอยู่นะคะ มันจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในส่วนนั้นนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆรู้จักหลวงพ่อเงินไหมคะ เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะตอนนี้นะคะ คงรู้จักหลวงพ่อเงินวัดบางคลานใช่ไหมคะ จังหวัดพิจิตร นะคะ ถ้าจะดีมากๆนะคะ เพื่อนๆคะ ไปเช่าหลวงพ่อเงินมานะคะ อย่างน้อยนะคะ ขั้นต่ำมีครอบครัวละหนึ่งองค์ นะคะ บูชาหลวงพ่อเงินจะดีมาก คุณทำการค้าใดๆเกี่ยวกับการเงินนะคะ เงินจะวิ่งเข้าบ้าน นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีอยู่แล้วก็สาธุด้วยนะคะ แต่ท่านที่ยังไม่มีนะคะ หาได้นะคะ เส้นบางๆนะคะ เชื่อก็ลองหามานะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เหรียญหลวงพ่อเงินมาแล้วใช่ไหมคะ จะบูชายังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยวแนะนำนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้เหรียญท่านมาแล้วใช่ไหมคะ ในการบูชาใช่ไหม ให้สวดคาถาบูชาหลวงพ่อเงินก่อนค่ะนะคะ บูชาหลวงพ่อเงินนะคะ สวดยังไงใช่ไหมคะ อันดับแรกให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ พอเราตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วนะคะ ให้ว่าตามนี้นะคะ อะกะอะทิ อะทิอะกะ อะกะอะ วันทามิ อาจาริยันจะ หิรัญยะ นามกัง เถรัง สิทธิกันตัง มหาเตชัง สิทธิมันตัง วสาทรัง ด้วยการกล่าวคำบูชานี้ ขอหลวงพ่อเงินจงโปรดประสิทธิ์พรให้ลูกสำเร็จผลตามต้องการ และจงประทานโชคลาภให้แก่ลูกด้วยเถิด หลังจากนั้นใช่ไหมคะ ให้สวดต่อด้วยคาถาเรียกเงินนะคะเพื่อนๆ คาถาเรียกเงินนะคะ สวดตามนี้นะคะ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา ณชาลิติ สิทธิธัมมัง กิจจังมะมะ ข้าวของไหลมา ณชาลิติ สิทธิสังฆัง กิจจังมะมะ เงินทองไหลมา ณชาลีติ สิวลีจะมหาลาภัง ภวันตุเม มนต์คาถาบทนี้นะคะเพื่อนๆ ให้สวดภาวนาทุกวันนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ มีอานุภาพเรียกเงินเรียกทองนะคะ จะทำให้ผู้ที่สวดนะคะ เกิดโชคลาภเงินทองนะคะ ไหลมาอย่างไม่คาดฝันนะคะ ถ้าท่านใดค้าขายอยู่ใช่ไหมคะ สวดก่อนเปิดร้านค้าขายนะคะ หรือท่านที่นะคะ ประกอบธุรกิจนะคะ เริ่มต้นประกอบธุรกิจใช่ไหมคะ ให้สวดทุกวันค่ะนะคะ ผลที่จะได้ก็คือนะคะ ธุรกิจของท่านจะประสบความสำเร็จร่ำรวยนะคะ จะพบความเปลี่ยนแปลงภายในสามเดือนนะคะ ทั้งนี้นะคะ เน้นนะคะเพื่อนๆ ต้องสวดให้ได้ทุกวันและหมั่นทำบุญอย่างอื่นประกอบด้วย บุญอย่างอื่นใช่ไหมคะ ก็คือหลักๆคือการทำทาน เพื่อนๆท่านใดนะคะที่เสี่ยงดวงมาหลายปีไม่เคยถูก เสี่ยงลอตเตอรี่มาหลายงวดหลายปีไม่เคยถูกนะคะ เงินที่ซื้อไปกองกับเจ้ามือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณอยากถอนทุนคืนใช่ไหมคะ ลองทำตามนี้ได้นะคะ เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ตั้งใจทำจริงจังค่ะนะคะ ทุกอย่างจะเห็นผลภายในอย่างช้าสุดนะคะ ภายในสามเดือนนะคะ และถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ทำตามแล้วเห็นผลนะคะ เม้นมาด้วยนะคะ รอฟังข่าวดีอยู่นะคะ และเรามาดูกันว่า คลิปหน้านะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ รอเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ